ปิดตำนานตลกดัง อาชีเสียงหล่อ เจ้าของวลีเด็ด บัดซบจังเลย เสียชีวิตแล้ว เศร้าอาลัยอาชีเสียงหล่อ เจ้าของวลีบัดซบจังเลย เสียชีวิตแล้ว วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเศร้าวงการบันเทิงอาชีเสียงหล่อเสียชีวิตแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้อาชีเสียงหล่อ เคยเป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทย แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปอาชีพตลกก็จางไปจนเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวออกมาชี้แจงผ่านรายการดัง เผยความรู้สึกหลังธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ สุดท้ายไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดนราราชสีมา ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว โพสต์ภาพรถกู้ภัยไปจอดอยู่หน้าร้านอาหารของอาชีเสียงหล่อ พร้อมข้อความปิดตำนานอาชีเสียงหล่อ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ โดยมีรายงานเบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตหัวใจวายเฉียบพลัน หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามาแสงเงความเสียใจจำนวนมาก ขอบคุณภาพและข้อมูลจาก เพจ เฟซบุ๊ก ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว